มา โอเคตับแรกยาลบให้เช้าช้าหายใจต้องลึกๆนะ และของค้างขึ้นมาต้องกดดูไว้ครับก็ให้มันเบิดก่อนนี่ใช้เท้าตรงขึ้นมาใช่ไหมครับเออใช่แบบนี้แหละนั่นก็ต่อยขึ้นมาเลยนะเฮ้ย โอ้ยโอเคผมขอโทษไม่เป็นไรแบบนี้ก็นายก็เก่งเองแหละท่านไปก่อนละ เดี๋ยวอะไรกันสอนเทคนิคให้ผมได้เสมอ ไปต่อยสไปเดอร์แมนด้วยก็สาวทำไมไม่นี้แรง อะไรนะนายได้ต่อยสไปเดอร์แมนด้วยใช่ฉัน ต่อยครั้งแรกเองโอ้โหสุดยอดไปเลยได้นายแต่ตรงไหนไหมเนี่ยไม่เป็นไรฉันโอเคแล้วสไปเดอร์แมนเขาเป็นไงบ้างสบายดีได้ไปต่อยหมัดเดียวล่ะคงไม่เป็นอะไรแล้วนายมีได้มากที่นายโดยสไปเดอร์แมนครั้งแรกถ้ามีโอกาสได้เจออีกครั้งคงดีนายได้คำเรื่องเดียวกันเขาไหมฉันไม่ค่อยได้ถามนั่นแหละนักเรียนเมื่อได้เรียนนะฮะผม เรียนเรียนเดี๋ยวนี้นำมวยนำมวยคุยละเออเรียนก่อนนะ